กับป้าแอ๋วขวบเท่าไหร่นะขวบเก้าเดือน
เออ โอ้โหโอ้โหโอ้
พี่แอ๋วกี่ขวบ
ใคร
พี่อะ
สี่สิบ
สี่สิบขวบ
สี่สิบสาม
สี่สิบสามขวบกับขวบเก้าเดือน
โอ้โห
เล่นฟองสบู่กัน
ก็ไม่เคยปิดเลยอ่ะ
ว้าว เวลา
อ้าวเมื่อวันนั้นก็เหมือนกัน เข้าไปแอบปิด
อุ้ยมันลอยมันลอย
โอ๊ย สวัสดีค่ะคุณย่ายังสวัสดีค่ะก่อน
อุ้ย ไปแล้วไปแล้ว
เร็ว เร็ว
มันไม่
เร็วดูทำดูทำเขาเล่นลูกโป่งเขาเล่นลูกโป่ง
มีรถมารถ
เขาเล่นลูกโป่งเขาเล่นลูกโป่งอยู่ยศ
เดี๋ยวรถเหยียบรถเหยียบดูรถก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อน เดี๋ยวเราค่อยเล่น เดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่น
เอาอีกไหม
เป่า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 
อ่ะพี่เป่าอีก
ให้รถไปก่อน
รถไปแล้ว
ได้เป่าเป่าลูกโป่ง
ว้าว ลมมัน
เอาเลย
เป่าลูกนั่นไงมาแล้วนู่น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 เห็นไหมเยอะแยะเลยว้าว
ก็จะเราแม่ลูกบอกเขาบอก
อ่ะป้า โยนลงไปอันนี้
อ๋อมันจะแตกอะสิ
ไม่แตกอ่ะรับดิ
แตก
แตกไม่เอาไม่เอา
รับดิ รับได้ วางนั้นก่อน
โอ้ย
หนึ่งสองสามฟิว
อ่า
จับ จับได้ไหม
ระวังตกคูพี่แอวถอยไปหน่อยดีกว่า หัวทิ่ม
เอาให้เอาให้อ่ะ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 เอาเป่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 า
เอ๊ะ